สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Crypto Cat นะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพาทุกคนนะครับมาหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับแล้วก็มาหาในส่วนของเหรียญ Bitcoin หรือ BTC นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะทำการถอนเงินกันสดๆเลยนะในคลิปนี้ดูกันว่านับเงินจะเข้ามาเร็วมากเลยทุกคนนะแล้วก็ในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนแบบจับมือเลยนะแบบจับมือเลยว่าเราต้องทำเงินอย่างไรเราต้องเล่นยังไงเราถึงจะสามารถหา Bitcoin หรือหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นๆได้แบบฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับวันนี้เนาะเล่นแป๊บเดียวก็สามารถถอนได้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามสำหรับคนที่สนใจหาเหรียญ Bitcoin หรือสนใจหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีก็อย่าลืมนะครับผมนะกดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ที่เราจะมาหาเหรียญ Bitcoin หรือหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีมีชื่อว่า viefaucet ครับอันนี้คือเป็นหลักฐานการถอนเงินที่ผมเคยถอนมานะก็ถอนเป็นใน2เหรียญ Bitcoin Dogecoin นะก็ถอนมาของเดือนสิงหานะครับอันนี้241 BTC ไม่ใช่241 Satoshi BTC นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญของ Dogecoin อันนี้ก็เป็น Bitcoin นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็ในส่วนของเว็บไซต์นี้เนาะก็ viefaucet นะครับทุกคนนะก็ เว็บไซต์นี้นะครับรองรับในส่วนของเหรียญ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency ก็คือ Litecoin Tron Solana Dogecoin แล้วก็ USDT Pepe แล้วก็ Shiba นะครับตรงนี้นะ ในส่วนของ User คนที่เล่นเว็บไซต์นี้มีทั้งหมด 602,821 User ด้วยกันถือว่าเยอะมากทุกคนนะ Stat นะครับมีการจ่าย เงินนะให้กับ User ไปทั้งหมดรวมกันแล้วอยู่ที่ 319,340 USD นะครับออนไลน์นะคือเริ่มเปิดการทำการวัน ไม่ใช่เดือนเดียวไม่ใช่วันเดียวเดือนเนาะเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 นะตอนนี้ก็ เข้ามา21 22 23 3 ปีแล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้เนาะงานนะที่เราจะหาเงินก็มีในส่วนของงาน Faucet นะ Page to Click Short Link แล้วก็ Offer Wall นะ Challenge แล้วก็ Daily Bonus นะครับและมีสำหรับคนที่ต้องการลงโฆษณากับทางแพลตฟอร์มเขาด้วยตรงนี้นะครับ โอเคต่อมาคือ Payment Method นะที่เราสามารถถอนได้ผ่านกระเป๋า Faucet Pay C Wallet Coinbase Payeer นะฉะนั้นก็ ใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Faucet Pay ผมจะแปะลิงก์กระเป๋าไว้ที่ใต้คลิปนี้คุณไปสมัครแล้วก็เปิดบัญชีได้เลยนะกระเป๋า Faucet Pay ใช้เพียงแค่อีเมลในการเราจะสมัครแล้วก็เปิดกระเป๋า Faucet Pay นั่นเองนะครับตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำการหาเหรียญกันนะวันนี้น่าจะถอนเป็นเหรียญของ Litecoin นะผมจะ เก็บ Litecoin แล้วทุกคนนะตอนนี้ก็จะเก็บ Bitcoin Ethereum Dogecoin Litecoin นะก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวอื่นๆนะก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาสมัครสมาชิกกันเลยเนาะมาที่คำว่า register ก่อนเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้สำหรับการเปิดบัญชีของ viefaucet ก็คือ 1 เลยเป็นอีเมล หรือจะเป็น Gmail ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ ทำการกรอก Gmail ตรงนี้ แล้วก็กรอก username ของเรา แล้วก็กรอก password ของเรานะ และก็ confirm password อีกครั้งหนึ่งนะ ในส่วนของอีเมลนะ แนะนำให้เป็นอีเมลที่ยังใช้งานได้จริง เพราะว่าทางเว็บไซต์ viefaucet เขาจะส่งอีเมลไปที่ Gmail ของเรา เราต้องยืนยันโดยการกดลิงก์แล้วก็ยืนยันมาที่เว็บไซต์นี้ นะครับ 2 username แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ เพราะว่าภาษาไทยใช้ไม่ได้ 3 password นะแนะนำให้เป็นตัวอักขระพิเศษด้วยบวกลบคูณหารพวกนี้ ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขผสมกันเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยคือต้องเหมือนกันทั้งสองนะ เมื่อเรา กรอกเรียบร้อยแล้วก็แก้ captcha ต่อ อันนี้คือให้เลือก รูปภาพที่มันกลับหัวก็คืออันนี้ แล้วก็กด register ไปได้เลยนะครับตรงนี้นะ เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วเราก็ไปกดยืนยันตัวตนแล้วไปล็อกอินกันต่อที่เมนูนี้นะ การล็อกอินก็คือใช้อีเมลที่เราสมัครไว้ แล้วก็กรอก password นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่มันกลับหัวนะ แล้วก็กดล็อกอินได้เลยนะ ใครที่ยังไม่มีบัญชีก็กด register ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ในส่วนของระบบนะ ในระบบของ viefaucet นะ ตอนนี้นะมี balance โอ้โห ประมาณ 30,000 กว่า 30,000 กว่าเหรียญด้วยกันนะตรงนี้เนาะ ซึ่งในส่วนของ ผมได้รับเป็นโบนัสด้วยทุกคนนะ วันที่ 1 นะครับที่ผ่านมาได้รับโบนัสด้วยนะ ก็เลยโบนัสได้รับประมาณ 30 นะโบนัสนะ อันนี้ทุกคนเป็นโบนัส แล้วก็ faucet ได้รับมา 55 แล้วก็ PTC ได้เยอะมากนะ 39 ทุกคนตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานว่ามีงานอะไรบ้างทางด้านซ้ายมือเป็น menu bar เนาะ menu bar ก็จะมี dashboard ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะประกอบไปด้วย balance เป็นเหรียญที่เรามีอยู่เลเวลนะครับ แล้วก็ earning bonus นะครับ แล้วก็ deposit deposit คือการเติมเงินนะ ผมไม่แนะนำให้เราเติมเงินตรงนี้นะ level 4 มีการแนะนำเพื่อนไปแล้วอยู่ที่ 60 คนด้วยกันตรงนี้นะ ก็ต่อมาคือเป็น referral หรือการแนะนำเพื่อนนะ ใครที่อยากแนะนำเพื่อนหรืออยากเชิญเพื่อนนะ ก็ไป copy อันนี้ลิงก์นี้ ส่วนใครมีในส่วนของ banner ส่วนใครมีเว็บไซต์ของตัวเองก็ไปเอา banner ตรงนี้ไปแปะได้ ก็จะเป็นรูปภาพแบบนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับreferral ของผมก็มาจากประเทศไทยเนาะ ก็นี่ทุกคนนะ Thailand 53 คน แล้วก็มีในส่วนของประเทศอื่นด้วยนะ เข้ามาด้วยเวียดนาม1คนเนาะ แล้วก็ลาว5คนด้วยกันตรงนี้นะครับ ต่อมาคือ leaderboard นะ ก็คือเป็นการจัดอันดับในส่วนของการเชิญเพื่อน อันนี้เขาจัดอันดับใหม่นะครับ ก็เหลือ6วัน 8 ชั่วโมง 20 นาทีนะ ก็คือว่าใครเชิญได้มากที่สุดนะครับ ในช่วงเวลานี้ก็คือ 6 วัน 8 ชั่วโมงนี้นะ ก็จะถูกนับนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้นะเขาได้เขียนไว้ว่า you need to invite more than 20 user to reward in referral contest เราแปลได้ทุกคนนะ อันนี้ translate เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ ก็มาแปลตรงนี้ได้นะถ้าเราอยากรู้นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมไปทำการแนะนำเพื่อนได้ก็คือไปที่ referral แล้วก็ copy link แล้วก็ไปแปะลิงก์ของเราไปที่กลุ่มต่างๆได้เลยเนาะ แต่ว่าอย่าไปสแปมแล้วกันนะ เมนูต่อมาคือเมนู withdraw หรือการถอนเงินนะครับ ก็มีเหรียญ BTC Faucet นะ แล้วก็ LTC Faucet TRX Faucet Pay แล้วก็ Sol Faucet Pay Doge Faucet Pay USDT Faucet Pay อันนี้หมดแล้วนะ Empty Balance นะ Shiba C Wallet ก็หมดแล้วเหมือนกัน แล้วก็ PP C Wallet ก็หมดแล้วเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะวิธีการถอนเงินก็ใส่ wallet ของเรานะ แล้วก็ตรงนี้เลือกในส่วนของรูปภาพนะ แล้วก็ถอนได้เลยนะตรงนี้ก็คืออันนี้ใส่ wallet ของเราก็เป็นในส่วนของอีเมลก็ได้รู้สึกนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ เอาแค่อีเมลของเราใส่ตรงนี้แล้วก็จากนั้นก็เลือกในส่วนของเหรียญที่เราจะถอนไป แล้วก็กดถอนไปเลยนะ ต่อมาคือคูปองนะครับ อันนี้คูปองถ้าใครมีก็ใส่คูปองไปแล้วก็แก้ captcha Daily Bonus นะครับ อันนี้ Daily Bonus จะรับได้ก็ต่อเมื่อเราไปทำ PTC 2 ครั้งนะ เดี๋ยวเราจะค่อยไปทำแหละ แล้วก็มารับโบนัสตรงนี้ด้วย Challenge ก็คือเป็นการแข่งขันตรงนี้นะ ก็คือแข่งขันแต่ละวันของเราเองนะ อันนี้นับก็ 10 user ที่เราต้องหานะครับ ต่อวันนะ ได้มาอยู่ที่ 5,000 โทเค็น อันนี้ก็ 2,000 โทเค็นนะ ด้วยการแก้ short link 80 short link ด้วยกันนะครับ งาน Faucet อ่ะ อันนี้คืองาน Faucet ใช้เวลาประมาณ 4 นาทีนะ ประมาณว่าเราต้องรอ เราทำหนึ่งครั้งแล้วก็รอ 4 นาทีนะครับ อันนี้ก็แก้ captcha ก่อน H 3 6 อันนี้ก็หัวกลับด้าน แล้วก็ verify ไปเลยนะครับ อ่ะ ผ่านไหม ผ่านทุกคนนะ อ่ะ you have นี่ทุกคนนะ successful 55 token ต่อมาก็ offer wall นี่ทุกคนนะ offer wall คือเป็นการทำในส่วนของแบบสอบถามด้วยพวกนี้นะ ใครที่ถนัดสายแบบสอบถามก็มาลองทำได้ได้คะแนนเยอะกว่า Short link ก็คือเป็นการแก้ short link นั่นเองนะครับตรงนี้เนาะ ได้อยู่ที่ 200 โทเค็นต่อ 1 short link ด้วยกันนะ มีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 10 short link ก็เป็น 2,000 โทเค็น มีงานทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 107 ลิงก์ แล้วก็สามารถที่จะรับรางวัลรวมอยู่ที่ 21,070 โทเค็น มีค่า XP อยู่ที่ 428 XP งาน PTC ก็คือเป็นงานเยี่ยมชมในส่วนของ partner ของเขานะ ก็คืออันนี้ใช้เวลา 60 วินาทีนะครับ แล้วเราก็จะได้อยู่ที่ 168 โทเค็น ก็กดไป ผมชอบทำ PTC มากกว่า เราต้องทำประมาณ 2 นะ 2 งานแล้วก็ห้ามปิดใน 2 เว็บไซต์ partner ของเขาให้เราไปย้อนกลับมาดูตรงนี้ได้ มันจะมีตัวจับเวลาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอให้จนถึงประมาณ 3 วินาทีแล้วก็มาต่อนะ โอเค ทุกคนนะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 5 วินาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องทำอะไรกันต่อหลังจากนี้นะ ก็โอเค เขาให้เราทำการแก้ captcha ต่อ ก็ให้กดตรงนี้เลย แล้วก็กด verify ไปเรียบร้อยได้มาอยู่ที่ 168 โทเค็นด้วยกันนะครับ ต่อมางานนี้ 50 โทเค็นก็ใช้เวลา 15 วินาที ก็เวลานี้ก็ไม่มากไม่น้อยเนาะ เรากดเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำการรับโบนัสต่อ เราก็เลยต้องดูในส่วนของเยี่ยมชมนภัสได้อยู่ด้วยกัน 2 ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับเหลือเวลาประมาณ 7 วินาที 6 วินาที 5 วินาที 4 วินาที 3 2 1 แล้วก็แก้ captcha นะครับ แบบนี้เลยเอาหัวกลับด้านอันไหนเออเลยนี้ทุกคนนะ กดไป verify ไปเรียบร้อยทุกคนนะ เมื่อเราทำประมาณ 2 PTC ก็ไปที่ Daily Bonus แล้วก็รับคะแนนไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะก็แก้ captcha ต่อ เรียบร้อยทุกคนนะ ได้มาที่ 30 โทเค็นต่อนะครับตรงนี้ ต่อมาก็นับถ้าเรามีเวลามากพอเวลาว่างก็มาแก้ short link ด้วยนะ ตรงนี้แล้วไม่ก็ทำ PTC ให้หมดเลยตรงนี้นะ ถ้าเรามีเวลามากพอนะ ย้ำว่ามีเวลามากพอทุกคนนะ ต่อมาคือ Advertiser คือการลงโฆษณา ถ้าใครอยากลงทุนก็ตรงนี้เลย แต่ผมแนะนำให้เราไปศึกษาก่อนตรงนี้นะครับ โอเค มาถึงเวลาที่เราจะถอนเงินแล้วมาที่ withdraw ไปแล้วก็ถอนเป็น Litecoin แล้วกันนะ ตรงนี้ขอใช้อีเมลแป๊บหนึ่งนะครับ ขอพิมพ์อีเมลก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยดีนะ ก็จากนั้นก็กดแก้ captcha ไปอันนี้นะ หัวกลับด้านแล้วก็ withdraw ไปเลยนะครับ ได้ไหมอ่ะ เราถอนไปนะ ทั้งหมดอยู่ที่ 0.00475051 LOTC นะครับไม่ใช่ดิ LOTC LTC ด้วยกันนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเว็บไซต์กันดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะ refresh หนึ่งครั้งนะ ยอดล่าสุดก็คือเป็นของเว็บไซต์ Whoopie Reward นะครับ อ่ะ กด refresh ไปหนึ่งครั้งนะครับ มาแล้วเปล่า มาแล้วเปล่า นี่ทุกคนนะ มาทันทีนะครับ viefaucet นะ ถอนไว้ที่ 3 เดือนกันยายนนะ เป็นยอดแรกของเดือนนี้เลยนะสำหรับ Faucet Pay ของเรานะ ก็ได้มาอยู่ที่ 0.00475050 ด้วยกันนะ ตอนนี้ก็สะสมไปแล้วอยู่ที่ 0.02162330 ด้วยกันนะ ก็ 1 LOTC เท่ากับประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้นะ ราคาตอนนี้เอาไว้ไปขายใน Binance ได้นะ ส่วน Bitkub ไม่มีตอนนี้นะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ในส่วนของเว็บไซต์ viefaucet นะ ส่วนการถอนเงินนั้นขั้นต่ำเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ ประมาณ 500 ทุกคนนะ ประมาณ 500 คะแนนนะ ประมาณ 500 coin เราถึงจะสามารถถอนเงินได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาทำนะในส่วนของงานนะครับ อ่ะ เราสักครู่นี้มีงานใหม่เข้ามา Fox Elephant Catch Verify ไปรับไปอีก 55 โทเค็นนะ เรามาทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านะเราสามารถถอนเงินได้เลยหรือเปล่า หากว่าเรานั้นนะครับอยากถอนเงินโดยที่ว่าเราเล่นไปไม่กี่นาทีนะ เห็นว่ามีคนบอกว่าเล่นไปไม่กี่นาที สามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมจะเล่นกันสดๆเลยนะ วิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อยทุกคนนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูจนจบนะ เพราะว่ามันมีส่วนสำคัญที่ว่า คำพูดที่ผมว่ามันเล่นได้ไม่กี่นาทีเองแล้วก็สามารถถอนได้เลยนะครับ ก็ถอนน่าจะประมาณ500 coin นะครับ ขั้นต่ำในการถอนคือใช้ 500 คะแนนนะครับ ก็ตอนนี้มีประมาณ 100 คะแนนแล้วนะครับ อันนี้งานนี้สั้นๆเองนะประมาณ 15 วินาทีต่องานเองนะครับ จะได้อยู่ที่ 50 นะ เราต้องทำประมาณ 150 วินาทีนะ ก็จะได้อยู่ที่ 500 คะแนนพอดีเป๊ะนะครับ โอเค verify ไปเลยต่อมางานต่อมาเลยนะ งานนี้ก็จะเป็น 50 coin เช่นเดียวกันนะครับผม มันเร็วมากเนาะมัน ไม่ต้องทำอะไรมากทุกคนนะ 150 นาทีหรอ ก็ประมาณ 2 นาทีกว่า ไม่ใช่ 150 วินาทีก็ประมาณ 2 นาทีนะที่เราทำงานนี้นะ อาจจะใช้ประมาณ 3 นาทีเพราะว่าเราต้องแก้ captcha ด้วยนะครับ โอเค ลุยกันต่อทุกคนนะ ไม่ต้องปิดเว็บไซต์นี้นะ ผมไม่ได้ปิดผมแค่ มาย้อนกลับดูในเว็บไซต์เพราะว่ามันมีตัวจับเวลา ถ้าเราปิดเว็บไซต์ partner มันจะไม่จับเวลาทุกคนนะ ฉะนั้นก็อย่าไปปิดเด็ดขาด เลยนะครับ โอเคทุกคนนะ ก็ต่อไปเลยนะครับ ยาวๆไปนะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเหรียญ LOTC LTC นี่ ได้มา 7,000 4,000 กว่าแล้วทุกคนนี่ เร็วมากเลยนะ อย่างที่ผมบอกนะว่าเว็บไซต์เหล่านี้นะครับเขาแจกเหรียญฟรีเยอะมาก แล้วก็หาง่ายนะ นี่ได้ 479 แล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหาเหรียญคริปโตแบบเร็วๆนะ อันนี้เพราะว่ามันถอนได้ไวมากนะ แต่ว่าส่วนการถอนจาก Faucet Pay ไปยัง Bitkub ไปยัง Binance นั้นก็ปัจจุบันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องใช้เวลานานไหม เพราะว่าผมไม่ได้ถอนนานแล้วผมถอนแค่ครั้งเดียวนะจาก Faucet Pay ไป Bitkub นะ โอ้นี่คน 5,000 กว่าแล้วนะครับ เอาสักหมื่นเลยไหมอ่ะ <laughs> เอาสักหมื่นซาโตชิเลยไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอ้าว ผมปิดไปเหรอเมื่อกี้ ผมไม่ได้ปิดนะ เดี๋ยวผมปิดก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันบั๊กแหละ เดี๋ยวผม refresh บางทีมันบั๊กอยู่นะ ถ้ามันบั๊กก็ไม่ต้องทำนะ อันนี้น่าจะบั๊กอยู่นะ เดี๋ยวผมลองกดใหม่ เดี๋ยวให้มันโหลดมาก่อนนะ ถ้ามันไม่โหลดเราอย่าเพิ่งไปย้อนกลับมาโหลดมาแล้ว แสดงว่าแอปนี้ไม่สามารถทำได้นะ ก็ report ก็ได้นะครับ report เขา report ว่า scam แล้วกันนะ โอเค มาตรงนี้ต่อนะครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นภาพที่ AI สร้างมานะ ที่ผมคิดไว้นะ ภาพนี้นะ โอเค ย้อนกลับไปดู นี่ทุกคนนะ นับถอยหลังแล้ว เหลือประมาณเท่าไหร่อะตอนนี้ ต้องเก็บอีกเท่าไหร่ เรามาดูกันแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูที่หน้า dashboard นะ มีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ตอนนี้มีอยู่ที่ 406 ซาโตชิ แสดงว่า 406 coin <laughs> ขออภัยนะครับ แต่ว่าต้องหาอีก 100 coin ซึ่งเราต้องหาอันนี้มันทำไม่ได้ มัน bug อยู่นะ ก็ต้องหาอีก 5 เว็บนะครับผมนะ 5 เว็บไซต์ที่เป็น 20 เหรียญนะ ก็เว็บละ 5 วินาทีก็แป๊บเดียวเองนะครับ นี่ทุกคนนะ แป๊บเดียวเอง เรียบร้อย หัวกลับด้านนะครับ อันนี้ต่อนะครับผม อันนี้ก็เป็นเว็บที่ 2 ต่อนะ เดี๋ยวเรายาวๆไปเลยทุกคนนะ ดูคลิปไปพลางๆเลยเนาะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ให้เรา verify check in นะครับ โอเค เพราะเขาจะตรวจสอบว่าเราเป็นมนุษย์หรือเปล่า แน่นอนเป็นมนุษย์อยู่แล้วแหละเนาะ ดูเหมือนว่าไม่ได้หรอผมกดใหม่แล้วกันนะเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าไม่ได้ ลองกดใหม่ Adblock Detect อันนี้คือน่าจะทำไม่ได้นะครับแต่ว่าเรายังสามารถรับเหรียญได้อยู่นะครับ โอเค Crypto Direction อันนี้ต่อนะครับ ใครมีเว็บไซต์ไหนอยากแนะนำก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็เปิดใจอยู่แล้วเกี่ยวกับการหา Bitcoin นะครับ โอเค น่าจะครบแล้วล่ะเหลือ2อันด้วยนะเหลือ2อันก็ไปทำต่อประมาณ 10 วินาทีนะครับ ไปทำต่อเลย อันนี้น่าจะไม่ได้ไหมได้เหรอ อ๋อ ได้อยู่ทำดีละได้อยู่นะครับ อันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็สามารถที่ไปถอนได้ละนะ สามารถที่ไปถอนแล้วละ เพราะว่าขั้นต่ำนะครับ เมื่อก่อนคือ 500 คะแนน ตอนนี้ก็น่าจะเป็น 500 คะแนนเหมือนเดิมแหละ กลับด้านไหมกลับด้านกลับด้านอยู่ โอเค dashboard ไป แล้วก็ไปที่หน้าถอนเงินนะ withdraw ไป มีทั้งหมดอยู่ที่ 511 คะแนนด้วยกัน ผมจะถอนเป็นเหรียญ LOCC เหมือนเดิมนะ ก็ห้ามใส่อีเมลผิดนะ อันนี้ตรวจสอบอีเมลของ Faucet Pay ของเราให้ดีนะครับ ห้ามใส่ผิด ผิดเราจะไม่รับเงิน เราจะไม่รับเหรียญนะครับ เอาเป็น Litecoin แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมเลย หัวกลับด้านคืออันนี้ withdraw ไปนะครับ ได้ไหม ได้ทุกคนนี่ทุกคนนะก็อย่างที่ผมบอกนะ เราทำไม่กี่นาทีก็สามารถถอนได้เลยทุกคนนะ อันนี้ก็ถอนนับเป็นครั้งที่ 2 ของวันนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูในส่วนของ Faucet Pay นะ อันนี้ยอดแรกนะครับ ยอดที่ 2 ยอดที่ 2 นี่ทุกคนนะมาแล้วนะครับ 8,015 LTC นะครับ8,100 8,015 Satoshi LTC ด้วยกันนะก็อย่างที่ผมบอกนะมันเข้าไวมากแล้วก็ทำแล้วสามารถถอนได้เลยนะครับ โอเควิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ